สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่จะทำให้หัวใจของคุณพองโตนะคะ สิ่งใดนะจะมาทำให้หัวใจของคุณพองโตเนาะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้รับพลังงานบวกเยอะๆเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ มาดูดีกว่าว่า สิ่งใดนะที่จะทำให้หัวใจของคุณพองโตขึ้นมาได้ เรามาดูภาพรวมชีวิตของคุณนะ ว่าเป็นอย่างไรแล้วอะไรจะทำให้หัวใจของคุณพองโตเนาะมา โอ้สองดาบ <coughs> The Fool 8เหรียญ King of Cup นะ ห้าดาบเหมือนว่า สิ่งที่คุณเผชิญอยู่หรือสิ่งที่เพิ่งผ่านมาในชีวิตของคุณน่ะ มันเหมือนคุณจะไปเจอแต่คนที่แบบ คนที่เขาเรียกว่าไงดีอะ คนที่ หลอกลวงอะคนที่ไม่จริงใจคนเสเพคนปลิ้นปล้อนคนตอแหล ต้องบอกว่าคนตอแหลเนาะ ชีวิตคุณมักจะไปเจอกับคนที่ตอแหลสตอกับคุณ คนที่แบบหน้าอย่างใจอย่างอ่ะต่อหน้ากับคุณก็ยิ้มแย้มพูดอย่างหนึ่ง พอลับหลังกับคุณนี่แทงข้างหลังให้คุณแบบห้าดาบเหมือนกับเขาเรียกว่า เชือดคุณแบบนิ่มๆอ่ะ ทำให้คุณแบบเสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้คุณรู้สึกแย่โดยที่เขาเหมือนกับเป็นคนดีดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นข้าผู้ดีเป็นข้าแม่พระ พ่อพระหรือเปล่า แต่ในความเป็นจริงใจเขาอาจจะเป็นพญามาร ที่คอยที่จะอิจฉาคุณ กลั่นแกล้งคุณต่อหน้าเหมือนกับจะหวังดีกับคุณเนาะเหมือนกับจะแบบว่า เอ้ยฉันช่วยเหลือเธอได้นะอย่างงู้นอย่างนี้เธอมีอะไรเธอเล่าให้ฉันฟังได้อย่างงู้นอย่างนี้ พอ ลับหลังปุ๊บ เอาคุณไปใส่ร้ายป้ายสี ใส่นมใส่เนยใส่ไข่เป็นอีกเรื่องหนึ่งในทางที่ไม่ดีให้คนรอบทิศมองคุณในทางที่ไม่ดีได้นะคะคนคนนี้คุณอาจจะไปเจอเรื่องราวเหล่านี้มาแต่ตัวคุณเองเนี่ยจริงๆคุณเป็นคนขยันนะ เป็นคนที่ขยันทำงานเป็นคนที่มีความคิดที่เป็นอิสระเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาจำกัดชีวิตของคุณน่ะ เป็นคนที่มีจิตสัมผัสที่สูงเป็นคนที่ มักจะให้คำปรึกษาที่ดีแก่ผู้อื่นได้แต่บางครั้งการช่วยเหลือคุณ ของคุณน่ะ คุณไปช่วยเหลือใครต่อใครเขาบางครั้ง มันก็เหมือนกับ ทำคุณคนไม่ขึ้นเนาะ ทำแล้วเกิดโทษกับตัวเอง โทษในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะตามล่าคุณนะแต่เขาทำให้คุณแบบ เสื่อมเสียศักดิ์ศรีเกียรติยศชื่อเสียงอย่างเงี้ยให้คุณรู้สึก ท้อแท้สิ้นหวังเฟลอ่ะทั้งที่ บางทีคุณอาจจะตั้งใจทำในสิ่งที่ดีๆเขาก็เอาผลงานไปไว้ของเขาหมดแล้วก็พูดว่าคุณน่ะทำอะไรไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ย จนทำให้คนรอบๆทิศอ่ะ คิด ไม่ดีกับคุณหรือสงสัยในตัวคุณก็แล้วแต่นะ เขาบอกว่าบางครั้งเวลาที่คุณจะ ปรารถนาดีกับใคร จะช่วยเหลือใครเนี่ยคุณก็ต้องดูเขาให้ถ้วนถี่ซะก่อนนะคะถ้าในดวงชะตาของคุณเป็นคุณทำคุณคนไม่ขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนี่ย เวลามีใครมาหยิบยืมเงินคุณแล้วเนี่ยหายต่อมอ่ะคือเงินออกจากกระเป๋าคุณปุ๊บเงินนั้นก็เข้าปลีกวิเวกทันทีนะคะเขาเงินอาจจะขอบอกว่าขอลาก่อนนะเจ้านายเนี่ยขอไป ธุดงค์สักพักหนึ่งนะคะเขาอาจจะไปธุดงค์เขาไหนก็เงินก็จรจากคุณไปแบบไม่มีวันกูกลับอะไรแบบนี้ค่ะ พูดง่ายๆถ้าเงินออกจากกระเป๋าคุณเมื่อไหร่มันก็ปีกวิเวกเมื่อนั้นนะคะเงินไปปีกวิเวกนะตัวคุณเองก็ปีกวิเวกคนละทางกับเงินคุณคุณก็ไม่มีทางที่จะได้เงินนั้นกลับคืนมา ถ้าคุณไปทวงเงินน่ะคุณก็อาจจะ โดนเขาด่าลับหลังอ่ะ โดนเขาคิดไม่ดีนะคะได้นะ ถ้ามันเป็นดวงชะตาพื้นดวงของคุณแบบนี้เวลาคุณจะช่วยใครก็ช่วยแต่พอดีนะ ตัวคุณเองนะเป็นคนที่อะไรก็ได้ง่ายๆนะกินอะไรก็ได้อยู่ยังไงก็ได้แต่งตัวยังไงก็ได้ไม่แบบ ฟุ้งเฟ้อ ไม่เรื่องมากในเรื่องของการแต่งกายโอ้โหต้องประดับยศอย่างนั้นต้องแบรนด์เนมอย่างนี้อ่ะคุณอาจจะไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นแต่คุณชอบที่จะท่องเที่ยว ท่องไปนู่นท่องไปนี่เดินทางไปแต่ละที่แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวหาความรู้มากกว่า บางคนอาจจะเป็นนักเดินทางก็ได้นะคะ ชอบชีวิตที่เป็นอิสระนะคะไม่ชอบให้ใครมาจำกัด จำเขียดชีวิตคุณอะแล้วบางครั้งความรักอิสระของคุณมันก็เลยไปทำให้ หลายๆคนน่ะเขาหมั่นไส้ ไม่ชอบนิสัยคุณแล้วบางครั้งเนี่ยคุณก็อาจจะเป็นคนที่ พูดตรงไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย <laughs> ทำให้เกิดอริศัตรูได้ง่ายไง แล้วยังไงต่อล่ะ ไอ้ที่พูดมายังไม่มีอะไรหัวใจพองโตเลย <laughs> มีแต่หัวใจเหี่ยวแฟบไปหมด ต่อนะคะ King of Wands นะ1ดาบ Queen of Swords Queen of Cup 8ถ้วยชีวิตช่างเป็นคนที่ มีหน้าที่เป็นผู้ให้เนาะมีหน้าที่เป็นผู้เสียสละมีหน้าที่เป็นผู้ มันเหมือนกันเราเป็นผู้ยอมแพ้ไหมไม่ใช่นะ เราเป็นผู้ที่ยอมถอยมา1ก้าวนะคะ ลักษณะเหมือนกับเป็นคนยอมแพ้ขี้แพ้เหรอไม่ใช่ค่ะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าการไปแย่งของของใครกันไปช่วงชิงอะไรกับใครมันไม่มีประโยชน์อ่ะเหมือนกับว่าใครใครอยากได้อะไรก็เอาไปอยากได้เงินก็เอาไปอยากได้ความรักก็เอาไปอยากได้อสังหาก็เอาไปอยากได้ชื่อเสียงเงินทองก็เอาไปคุณขอแบบ ปลีกวิเวกนะไปตามทางของคุณนะอยู่อย่างสงบสงบดีกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เอาเรื่องของการงานก่อนการงานคุณอาจจะโดนเจ้านายผู้ใหญ่โดนเพื่อนร่วมงานเนี่ย กดขี่ข่มเหง จุกจิกจนคุณรู้สึกอึดอัด อึดอัดมากเลยอ่ะจนมีความรู้สึกว่าอยาก จะไปจากจุดนี้แล้วอ่ะ ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วมันรู้สึกเบื่อหน่ายไปหมดเบื่อคนจริงๆแล้วคุณไม่ได้เบื่องานคุณเบื่อคนเบื่อทัศนคติของคนเบื่อความอิจฉาความ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะคะของคนความมากๆความอยากได้ของคนคุณรู้สึกเบื่อคุณมีความรู้สึกว่าอยากได้อะไรก็เอาไปในที่นี้อาจจะไม่ใช่เพียงเพราะ คนในองค์กรนะอาจจะหมายถึงคนในครอบครัวด้วยที่เห็นคุณขยันนะเห็นคุณมีเงินเห็นคุณมีมรดกแล้วเขาก็อยากจะมีอยากจะได้ของคุณนะคะ ทีนี้คุณก็ประมาณว่าเอาไปเถอะใครอยากได้อะไรก็เอาไปแม้แต่ความรักคุณก็อาจจะเป็นคนที่ หย่าร้างมานานแล้วหรืออาจจะไม่เคยหย่าร้างแหละแต่ว่าเป็นโสดมาตลอดเพราะว่าความรักเนี่ยคุณไม่เคยสมหวังเลยรักของคุณเจอแต่รักที่มันเฟล รักที่มันเสียความรู้สึกรักที่มันเหนื่อยเหนื่อยกับการที่คุณจะต้องพยายามหรือวิ่งตามหรือคุณต้องชอกช้ำใจร้องไห้ให้กับคนคนนั้นตลอดอ่ะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าพอแล้วแหละ คุณไม่อยากจะเสียใจไม่อยากจะให้เขามาดูถูกดูแคลนคุณไม่อยากให้เขามากดดันคุณใครใครอยากได้เอาไปก็เอาไปนะ ถ้าคนรักของคุณมันไม่ดีนะแม่หมอแนะนำว่าคุณก็เอาเขานะแปะไว้ที่ข้างฝานั่นแหละค่ะเอากาวตาช้างติดไว้ตรงนั้นแล้วคุณก็ไม่ต้องสนใจคุณก็เดินออกมาเลยค่ะคุณก็ไปหาคนใหม่ที่มันแบบอยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขอยู่ด้วยแล้วเขาเห็นคุณค่าในชีวิตของคุณใครที่มันไม่รักคุณไม่เห็นคุณค่าของคุณคุณไม่จำเป็นต้องไปพยายามเพื่อเขาในเมื่อเขายังไม่พยายามเพื่อคุณเลยจริงไหมเป็นแม่หมอก็แปะไว้ตรงนั้นแหละค่ะข้างฝานั่นแหละเอาฉาบปูนทับเอาไว้เลยเป็นประติมากรรมฝาผนังไปเลยแล้วเราก็หลั่นล้าไปข้างนอกเปิดประตูออกไปหาแสงสีทองพองอภัยของเราดีกว่า นะ ทีนี้ ในเมื่อคุณเป็นผู้ที่ ยอมที่จะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะประมาณว่าใครใครอยากได้อะไรก็เอาไปเนาะ คุณก็ไม่ว่าอะไรคุณขอเป็นผู้แบบว่าเป็นผู้ให้ดีกว่าแล้วเป็นผู้ที่จิตใจรู้สึกว่าสะอาดปลอดโปร่งบริสุทธิ์อย่างนั้นดีกว่าทีนี้เมื่อคุณปล่อยวางแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว แล้วอะไรล่ะ ที่จะทำให้หัวใจคุณพองโตได้ เพราะในเมื่อที่ผ่านมามีแต่คน เอาจากคุณไปหมดเลย ทุกๆอย่างไม่ว่าจะยศศักดิ์อำนาจฐานะการเงินหรือแม้แต่ความรักและความรู้สึกที่ดี เขาก็ขโมยจากคุณไปจนหมดแล้ว จริงๆก็อาจจะว่าขโมยไหมไม่ได้ขโมยหรอกเนาะ เพราะใจมันอยู่กับคุณน่ะใครก็ขโมยคุณไม่ได้นอกจากคุณเอาใจไปให้เขาแค่นั้นเองแต่ในที่สุดคุณก็บอกว่าไอ้ที่มันไม่ดีทั้งหลายคุณก็เอาแปะไว้ข้างฝาที่เดียวกันเลยตั้งแล้วคุณก็เดินออกไปไม่ต้องสนใจนะแปะถ้วย ออกไปลันล้าของเราดีกว่าดูสิ มันจะมีอะไรทำให้หัวใจของคุณพองโตไหมเนาะ อุตส่าห์เป็นคนดีดีเนอะ โอ้ย The Hanged Man บรรลุค่ะอย่างน้อยคุณก็จะบรรลุทางธรรม ใครหลายๆคนปรารถนาบรรลุทางธรรมคุณก็จะบรรลุโสดาบันนะคุณก็จะ หลุดพ้นจากความอึดอัดนะ The Death คุณจะจบสิ้นในบ่วงกรรมอ่ะเหมือนกับว่าการที่เราแบกถุงโสโครกเอาไว้ถุงหนึ่งคุณคิดดูนะ เวลาคุณเดินไปไหนแล้วคุณแบกถุงขยะถุงหนึ่งอ่ะกับตัวคุณอ่ะและไอ้ถุงขยะเนี่ยทำให้คุณมีแต่กลิ่นเหม็นเน่า มีแต่ความไม่สวยโสภาและคุณยังพยายามที่จะแบกมันไปทุกที่ เพราะว่าคุณรู้สึกหวงแหนในถุงขยะถุงนั้นจนวันหนึ่งคุณมีความรู้สึกว่าพอแล้วไอ้ถุงนี้เนี่ย มันอยู่กับเรามันก็ไม่เห็นค่าเรามันทำให้เราแบบเหม็นสกปรกมีแต่คนมองเราไม่ดีมันมีแต่ทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงคุณก็เลยโยนมันโบ๊ะทิ้งไปข้างนอกแปะมันไว้ข้างฝาอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จรลีออกมามันก็เท่ากับว่าคุณนั้นจบสิ้นในบ่วงกรรมที่ทุกข์ทรมานมาอย่างยาวนานแล้ว เห็นปะแค่เราปล่อยนะคะโยนไอ้ถุงขยะโบ๊ะไว้ข้างทางนั่นแหละค่ะเอาไว้ข้างๆถังขยะก็ได้ แล้วเราก็ไปของเรานี่หกไม้เท้าเห็นไหมเราก็จรลีไปของเราเส้นชัยข้างหน้ายังอยู่กับคุณนะไม่ต้องห่วงเลย The Judgment บ่งบอกว่า ทุกระทมขมขื่นอันยาวนานในชีวิตของคุณมันได้จบสิ้นลงแล้วนะต้องบอกว่ายาวนานจริงๆนะThe Death นี่บางคนอาจจะยาวมา5 6 10 70 ปีก็ได้นะอาจจะไม่ใช่แค่ปี2ปีนะในชีวิตของคุณที่คุณเจอเรื่องราวแบบนี้มาตลอดแต่เขาบอกว่าเอ้ยมันจบแล้วฟ้าใหม่แล้วค่ะเดี๋ยวมันจะเกิดกรียุคใหญ่นะคะก่อนที่จะเข้าสู่แดนศิวิไลแล้วคุณชีวิตคุณก็จะได้ก้าวเข้าสู่ศิวิไลด้วย นะ มันจบบ่วงกรรมแล้วค่ะแค่นี้ก็พองโตแล้วหัวใจนะจบกรรมได้นะ สุขภาพของคุณใครที่สุขภาพเกือบตายบ้างไหมคะ เกือบตายเพราะคนโดนคนไล่ฆ่าก็ดีโดนคนประทุษร้ายก็ดีโดนคนใส่มนต์ดำก็ดีคุณจะได้หลุดพ้นจากตรงนี้นะคะแล้วได้เหมือนกับได้ชีวิตมาใหม่นะสุขภาพกลับมาแข็งแรงได้เริ่มต้นชีวิตใหม่มันคืออะไรที่ทำให้หัวใจคุณพองโตได้สุดๆแล้วล่ะค่ะคือการที่ได้ชีวิตที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงกลับมาก็เหมือนได้ชีวิตใหม่จริงๆ เจ็ดดาบเจ็ดดาบ King of Swords The High Priestess 9ดาบในเรื่องของความรักเนาะในเรื่องของความรักรู้สึกว่ารักของคุณมันขมขื่นทุกระทมขมขื่นจังเลยอะ่ะ มันเหมือนกับโดนอำนาจบางอย่างมัน กดทับไว้ใช่ไหมคะ คุณอาจจะไม่ใช่สามัญชนธรรมดาคุณอาจจะเป็นคนที่มียศมีศักดิ์สูงแล้วในความรักของคุณน่ะมันอาจจะไม่ได้มีรักคนเดียวนะมันอาจจะมีรักหลายๆคนหลายๆรักและคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ทำอะไรก็ไม่ได้อยู่แต่ในความอึดอัด อยู่ในพันธนาการที่มันอึดอัดอะ ขยับอะไรไม่ได้เลยอะเพราะความมีอำนาจของคนของคุณเขาบังคับคุณเอาไว้นะคะ คือคุณออกมาคุณก็ตาย คุณอยู่คุณก็ตายทั้งเป็นคุณออกมาคุณก็ตายจริงๆ <laughs> ประมาณนั้นนะคะโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาบอกว่า คุณเลือกที่จะไม่เอาอะไรออกมาทั้งนั้นแหละเอาแค่ชีวิตใหม่ออกมาแล้วคุณจะได้ เริ่มชีวิตใหม่ของคุณนะคะคุณอย่าเครียดนะคุณอย่าเครียดการเงินของคุณถ้ามันยังรู้สึกว่าคุณขยันจนแทบเป็นแทบตายอยู่แล้วอะการเงินก็ยังนิ่งสนิทเลยในที่ผ่านมานะแบบ นอกจากเงินไม่ขยับแล้วเงินเก่ายังจะหมดอยู่แล้วเนี่ย นี่แม่หมอเพิ่งผัดมาม่าค่ะ เมื่อเช้าจะผัดมาม่ามาม่าหมดต้องเดินไปซื้อมาม่าอีก เราก็กินมาม่าด้วยกันเนาะ เจ็ดไม้เท้านะคะ The World มันต้องมีอะไรดีๆบ้างแหละ10 เหรียญโอเค การเงินของคุณคุณอาจจะมีคนที่จะมาอุปถัมภ์คุณนะคะ หรือว่าความขยันของคุณเนี่ยมันอาจจะนำมาซึ่ง รายได้ที่งดงามบางคนอาจจะได้อสังหาริมทรัพย์ได้มรดกจากคนเป็นจากคนตายจากคนป่วยได้หมดเลยนะคะบางคนอาจจะได้โชคลาภจากครอบครัว หรือได้โชคลาภจาก คนเจ็บป่วยคนตายหรืออุบัติเหตุได้นะคุณจะมีตรงนั้นมานะคะบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ที่จะ ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรืออาจจะได้คู่ครองที่เป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติมาครองคู่กับคุณแล้วพาคุณ จรลีออกไปอีกที่ที่หนึ่งก็ได้นะคะที่ที่มันอยู่แล้วมันเป็น10 เหรียญอะ อยู่แล้วมันมีความสุขอะมันปลอดโปร่งนะคะมันโล่งสบายมันมีทั้งเงินมีทั้งทองมีทั้งอสังหาริมทรัพย์มีทั้งข้าทาสบริวารเยอะแยะไปหมดเลย ที่คุณจะได้มาตรงนี้นะ อะไรที่คุณรู้สึกว่า รอมาจนจะ10 ชาติแล้วมั้ง รู้สึกว่าหมดหวังกับการรอคอยแล้วอ่ะคือคุณสิ้นหวังกับการรอคอยแล้วแหละพูดง่ายๆคุณมันไม่ได้หวังตรงนั้นแล้วแต่ในที่สุดแล้วอ่ะไอ้สิ่งเหล่านั้นอ่ะพอคุณเลือกที่จะปล่อยวางและไม่เอาแล้วอ่ะมันกลับย้อนกลับเข้ามาหาคุณแบบ คุณไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรอ่ะ อยู่มาวันหนึ่งก็จะมีมาให้คุณอาจจะด้วยบุญของคุณหรือหน้าที่ของคุณหรือองค์ของคุณนำพาก็ได้นะคะคุณจะมีเข้ามา คนอิจฉาริษยาคุณก็เยอะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะเกิดแบบปุบปับนะเกิดแบบไม่คาดคิด ไม่ว่าจะชื่อเสียงตำแหน่งอำนาจเงินทองคู่ครองความรักก็แล้วแต่หรือแม้แต่การบรรลุ คุณจะได้มาปุบปับได้มาแบบไม่คาดคิดการบรรลุน่ะเสี้ยววินาทีนึงก็บรรลุแล้วค่ะจริงนะมันไม่ได้ยากเลย ไอ้ที่มันยากเพราะว่าเราพยายามอยากจะได้อยากจะบรรลุมันก็เลยไม่ได้ถ้าคุณลองไม่อยากอะไรสิเดี๋ยวมันบรรลุเอง เรื่องของเงินทองไม่ต้องห่วงนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้มรดกมีเกณฑ์จะได้เงินทองมีเกณฑ์จะได้บ้านสวยมีเกณฑ์จะได้คฤหาสน์มีเกณฑ์จะได้ข้าทาสบริวารมาแบบไม่คาดคิด อย่าถามว่ามันจะมาจากไหนแปดไม้เท้ามันจะมาแบบไม่คาดคิดมาแบบปุบปับมาแบบรวดเร็วด้วยนะคะ ใครที่ ได้สมบัติได้เงินทองแล้วถ้าคุณเป็นคนที่มีหน้าที่พิเศษทางโลกจิตวิญญาณก็ดีทางอะไรที่มันลับๆเงียบๆก็ดีทางการเมืองที่มันลับๆเงียบๆก็ดีให้คุณทำหน้าที่นั้นไปนะคะบางครั้งเนี่ย โชคชะตาวาสนา ที่คุณรอคอยนะคะเงินทองที่คุณอยากจะได้ทุกสิ่งที่คุณอยากจะได้เขาก็ให้คุณมาเพื่อให้คุณปฏิบัติภารกิจบางอย่างก็ได้นะแต่ภารกิจนี้ต้องบอกไว้นะเป็นความลับนะคะเขาบอกว่าได้มาก็ให้เงียบๆเงียบๆแล้วค่อยๆทำของคุณเป็นไปนะคะคือหัวใจพองโตก็พองโตแบบเงียบๆไม่ต้องไปเป่าประกาศให้โลกใบนี้รู้นะคะว่าอุ้ยฉันได้อย่างง้นฉันได้อย่างนี้ซึ่งมันจะไม่ปลอดภัยกับคุณเขาบอกแบบนี้นะคะ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครรู้นะคะ เพราะไม่งั้นคุณจะได้เครือญาติมาเต็ม โดยที่ไม่ได้เชิญนะ <laughs> 9เหรียญคุณจะได้เป็นเศรษฐีนีใครที่เงินทองทุกวันนี้กินมาม่าเหมือนแม่หมออยู่บ้างเอ่ยเดี๋ยววันข้างหน้าคุณอาจจะได้กินแบบโต๊ะจีนโต๊ะเหลาบ่อยๆก็ได้นะคือแบบสถานะคุณจะเป็นเศรษฐีนีนะคะมีเงินทองค่าทาสบริวารมากมายเลยโอ้โหสุขภาพก็แข็งแรงอีกต่างหาก บางคนถ้าเกิดมีหน้าที่ในการกำจัดภูตผีวิญญาณคุณยังต้องทำหน้าที่นั้นต่อไปนะจนกว่าคุณจะหมดชาติภพนี้นะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะยกเว้นเรื่องนี้คุณยังจะต้องทำหน้าที่ต่อไป คุณอาจจะได้พังงานขึ้นสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างจะสูงเลยนะคะ King or Queen of Wands นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานได้รับมอบหมายนะคะ เป็นระดับสูงนะคะระดับสูงนะต้องบอกว่าระดับสูง เอาเป็นว่าระดับ เจ้าขององค์กรหรือหน่วยงานราชการนะเนี่ยอันนี้ในหน่วยงานราชการที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่นะคะขนาดใหญ่นะ ได้ มีลูกน้องให้ดูแลเยอะแยะมีเงินทองเยอะแยะนะคะNine of Cups ความรักก็ใช่ย่อย ความรักหนุ่มรูปงามของคุณนะคะจะเข้ามาจากที่คุณรอเขาจะรู้สึกห่อเหี่ยวจะรู้สึกอยากจะปรี๊ดแตกเป็นพักๆใช่ไหมด้วยความนิ่งเงียบความขี้หึงขี้หวงขี้งอนขี้น้อยขี้อีโก้สารพัดขี้ของเขาเนี่ย มันทำให้คุณกับเขาทะเลาะกันก็บ่อยบล็อกกันก็บ่อยจบกันก็บ่อยงอนกันก็บ่อยทำให้ต่างฝ่ายต่างคิดมากกันอ่ะเขาบอกว่าไม่เป็นไร ความรักของคุณนะมันกำลังมาแล้ว เขามารอบนี้เนี่ยไม่ได้มาธรรมดา มาพร้อมกับความมั่นคง มาพร้อมที่จะให้คุณนะไปเป็นราชินีของเขานะคะ เขาจะพาคุณไปเที่ยวรอบโลกเลยก็ว่าได้นะ ให้คุณได้อยู่อย่างสุขสบาย เขาจะมามอบรักแท้ รักที่จริงใจ รักที่อบอุ่น นุ่มนวลให้กับคุณนะคะ เห็นไหม สิ่งที่จะทำให้คุณหัวใจพองโตที่มีเยอะแยะเลย เราก็ รับพลังงานหน้าไพ่ไปตามนี้เลยละกันเนาะ ความรักสุขสมหวังนะ เขาจะติดต่อกันมานะ บางทีอาจจะได้เจอในโลกโซเชียลนะคะ หรือไม่ก็เขาจะเดินทางมาหาคุณแบบปุบปับ เพราะว่าเขาเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนน่ะ ต่างชาติต่างศาสนาต่างวัยกับคุณอยู่แล้วล่ะค่ะ มาพร้อมกับ สมบัติ บางคนอาจจะไม่ใช่คู่ แต่เป็นบุคคลอื่นๆที่ฟ้าประทานมา มาพร้อมกับสมบัติและหน้าที่ก็ได้นะคะ สิ่งที่เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณอับเฉามานานเนี่ย คุณจะได้กลับมา ถ้าคุณเป็นดอกไม้ที่มันกำลังจะเฉาตายน่ะ ดอกไม้ดอกนั้นมันกำลังจะเบ่งบาน ผลิดอกออกผลใหม่นะคะ โอเคนะ ก็รับพลังงานหน้าไพ่ไปตามนี้ สุขสมหวังทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ